สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้สิมาหว่านปุ๋ยฮองพื้น นาเหล่านาโนนครับผม มามาเบิ่งคนหว่านปุ๋ยบัดทีนี้ ช่วงนี้กำลังซ่อมข้าวหว่านข้าวครับผมนาเหล่านาโนนนาบาขี้กระต่าย <laughs> บ่ได้ไปหาปูหาปลาเลยท่านผู้ชม พุ่นละอีกจักสองจักอาทิตย์กว่าๆพุ่นละจังสิแล้ว เออเอา เบิ่งการหว่านปุ๋ยหว่านข้าวไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ปุ๋ยฮองพื้นครับจักหน่อยจังสิเอาข้าวมาหว่าน นี่กำลังเริ่มหว่านปุ๋ย ฮองพื้นครับผม เพิ่นว่ามันดีซั่นดอกหว่าอีพ่อค้าได้ยินแต่เพิ่นว่าหว่านปุ๋ย ฮองพื้นเด้อพ่อนะ คันเจ้าอยากให้ข้าวเจ้า บ่ตาย น้ำตาย แดดพะนะ <laughs> เอาเพิ่นเว้าจั่งใดก็ว่าไปตั่วเนาะท่านผู้ชม นาเหล่านาโนนนาบายขี้กระต่ายเห็ดก็มีครับอยู่นี่ล่ะ บ่มีแต่ปลาเพราะว่ามันบ่ทันได้มีน้ำ เออหว่านปุ๋ยแล้วบัดนี้นี่หว่านข้าวเด้อท่านผู้ชม เอาอย่าเฝ้าเบื่อเฝ้าไม้เด้อถ้าเขาอีพ่อค้าพาเลาะก็หาปลาล่ะครับ แต่ที่มันคาหว่านข้าวนาเหล่านาโนนอยู่เทิงคาสอบสอมข้าว หว่านข้าวไปนี่ บ่ หว่านข้าวบ่ทั่วถึงครับ ไถ บาดนี้ยามมันเกิดมันก็เกิดบ่จอดกันท่านผู้ชมเอ้ยได้ไปซ่อมไปเติมใหม่ ก็เลยบ่ได้ไปหากุ้งหาซิวหาปูหาปลานี่ก็หว่านข้าวนาเหล่าเนี่ยท่านผู้ชม นี่กำลังหว่านอยู่นี่ครับ นาเหล่านาโนนพะนะ นาเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาคันหว่านหัวปีหญ้าเพิ่นเกิดซั่นเด้ล่ะครับมันเป็นเหล่าเนาะ อันนี้เดือนมิถุนาพอดี มื้อนี้วันที่สองครับผม <laughs> มีคนโชคหมานบ่น้อ มีผู้ถูกลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบบ่ท่านผู้ชม อีพ่อค้าพาเลาะ ก็ได้ฝันอยู่ดอกพี่น้อง ฝันว่าเขามาบอก เอิ้นบอกว่า อย่าลืมเด้อพะนะศูนย์ แล้วก็สองแล้วก็ห้าพะนะ <laughs> ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ครับ ศูนย์สองแล้วก็ห้าพะนะ <laughs> โอ้ย มันละไปคนละทางบัดทีนี้ เสียดายบ่ได้เอาศูนย์กับสองไว้นำกันเพิ่นเอาศูนย์เอาสองเอาห้าไปใส่กัน มันก็เลยไปบักใหญ่ตั่วท่านผู้ชมอ้าว จั่งใดก็ได้หว่านข้าวหว่านน้ำช่วยกันท่านผู้ชมครับ หว่านข้าวหว่านน้ำนำกันเด้อ อย่าเฝ้าเบี้ยเฝ้าไม้พ่อค้าพาเลาะครับผม หว่านข้าวนาโนนนาเหล่า พุ่นล่ะครับประมาณจัก เป็นอาทิตย์กว่าพุ่นล่ะจั่งสิได้ไปหากุ้งหาซิวลำน้ำเสียวอันอยู่นี่อีบ้านอีพ่อค้ามันมีลำน้ำเสียวครับ ลำน้ำอื่นบ่มีครับ มีแต่ลำน้ำเขียว หากินอยู่ลำน้ำเขียวเนี่ยครับผมแต่พัดได้มาว่านข้าวว่านน้ำเนี่ยก็เลยบ่ได้ไปหาครับ กับสาหน้าโนน สาหน้าโนนก็บ่ได้ไปใส่จันนะครับบ่งั้นก็ไปใส่จันก็คืออยู่ มันยากนำข้าวอยู่ท่านผู้ชม ก็เลยปล่อยทั้งหาปูหาปลาไว้ก่อน อืมอย่าเฝ้าเบื่อเฝ้าไม่พ่อค้าพาเราเด้อลูกหลานเหลนหลอนก็ได้ คนมักม่วนครับอาศัยลูกใส่หลานอาศัยลูกใส่เต้า อาศัยหมู่ใส่พวกครับผมเบิ่งแยงกันไป เออถ้อยทีถ้อยอาศัยกันบ่เบิ่งกันบ่อยู่กันไปบ่ได้เด้อท่านผู้ชมแนวนี้ <laughs> เพิ่นว่าเก่งผู้เดียวเก่งบ่ได้พะนะ คือจั่งไม้หังหะสาป่า เออคันบ่มีสามขาสาไปบ่ได้พะนะโบราณเพิ่นว่าว่าดอกมันเป็นคำตรงตัวครับผม เออคือเพิ่นว่าน้ำเพิงเรือ เสือเพิงป่า น้ำเพิงเรือนี่บ่แม่นมีแต่เรือเพิงน้ำเพิ่นเว้ากลับกันนะ <laughs> น้ำบ่ได้เพิงเรือน้ำมันก็อยู่แต่น้ำครับมีแต่เอาเรือไปเพิงน้ำ แต่เพิ่นเว้ากลับกันน้ำเพิงเรือพะนะ เสือเพิงป่าเพิ่นเว้าให้มันโค้งกันจั่งซี้ดอกครับผม เออที่จริงเรือน่ะเพิงน้ำคันน้ำบกเรือก็ไปบ่ได้ อ่า มีแต่น้ำ เรือบ่ไปอยู่น้ำก็อยู่ได้ <laughs> เว้ามาแล้วมันเป็นคำ อ่าที่ เพิ่นเว้าให้คิดครับผม ชัดเจนแต่คือถ้อยทีถ้อยอาศัยนี่อันนี้ตรงครับผม ตรงตัวนี้ตรงอย่างแม่นเลย เฮ้อบ่ได้เลี้ยวบ่ได้คดบ่ได้แปรบ่ได้สังเกตสังกาเลยครับคำนี้ อือเอา อาศัยลูกใส่หลานใส่พี่ใส่น้อง ใส่ลูกใส่เต้าอีพ่อค้าพาเลาะคนมักม่วนแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เฮ้ม่วนไปนำลูกนำหลานม่วนไปนำลูกนำเต้า เอา ซอยดันซอยยู้สู้กันไว้ อย่าถิ่มกันเด้อลูกหลานเอ้ย <laughs> อีพ่อค้าพาเลาะ อาศัยลูกใส่หลานแล้วอีพ่อค้าพาเลาะก็พยายามเบิ่งของลูกของหลานอยู่ครับผม พยายามเบิ่งคลิปของลูกหลานอยู่ของลูกของเต้าอยู่ ของเอาของอาของป้าของลุงคือกันล่ะวันต่อไปแต่ว่าอีพ่อค้าเบิ่งแล้วก็มีแต่รุ่นลูกเฮ็ดคลิป <laughs> เบิ่งให้คู่คนครับผมคอมเมนต์ให้คู่คนมื้อหนึ่งเพิ่นปิด คอมเมนต์หลายเพิ่นปิดครับ งดใช้ชั่วคราวพะนะ พะนะพี่น้องงดใช้ชั่วคราวพะนะ อีพ่อค้าคอมเมนต์ดูโพด เขาขึ้นไว้หน้าเพจ ของอีพ่อค้าใต้คลิปของหมู่นั่นล่ะวะ งดใช้ชั่วคราวพะนะบ่ได้คอมเมนต์ให้ลูกให้หลานให้ลูกให้เต้าเลยบัดนี้ อยู่มาประมาณจัก มื้อ มื้อกว่านี่ล่ะครับเพิ่นจั่งเปิดให้ใช้อีก <laughs> เอา น้ำเพิงเรือเสือเพิงปลากับเพิงกับเพิงโพด <laughs> เพิงยังเขาปิดบ่ให้คอมเมนต์ เอา ใกล้สิแล้วแล้วครับผม พ่อค้าพาเลาะก็ได้อวยลงมาแล้วครับ อวยลงมาแล้วอวยลงมาแล้วอวยลงมาแล้ว อวยลงมาแล้ว วานจ่อลงมานะครับพอจะมาจ่อแล้วก็สิมาบอก ลูกหลานเหลนหลอนผู้รับชม ว่าหว่านแล้วแล้วเดี๋ยวจะนำไป หาเอารถมาไถกบแล้วครับเอาแล้วเลยท่านผู้ชมไปที่นี่ลูกหลานเหลนหลอน อ่าเอาอาป้า นาเบ้า <laughs> ที่พ่อข้าว่าเลาะอาศัยลูกหลานหลานอาศัยลูกอาศัยเต้าแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแม่เด้ออยู่ส่งเติมเติมใจนะครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับผม